ชาวบ้านแห่กราบไหว้สักการะเจ้าแม่ตะเคียนสบายทอง เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยฟ้า เจ้าแม่ตะเคียนสร้อยแก้วที่วัดบุญยวาสเขตเทศบาลนครแม่สอดก่อนวันหวยออก เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารไม้สองชั้น โชคดีที่ควบคุมเพลิงไว้ได้ จึงไม่มีเหตุลุกลามไปยังอาคารใกล้เคียง ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่หลังมีข่าวลือว่ามีโรงงานผลิตตุ๊กตาลูกเทพในอำเภอแม่สอด สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าว ทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะสำหรับข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ชมรมจริยธรรมโรงพยาบาลแม่สอดค่ะ จัดการบรรยายธรรมพิเศษเรื่อง ซื่อสัตย์รับผิดชอบทำงานเป็นทีม คุณธรรมนำความก้าวหน้าค่ะ ที่ห้องประชุมเพชรชมพูชั้น ห้า อาคารเฉลิมพระเกียรติ หก รอบ โรงพยาบาลแม่สอด ชมรมจริยธรรม โรงพยาบาลแม่สอด ได้จัดการบรรยายธรรมพิเศษ เรื่องซื่อสัตย์รับผิดชอบ ทำงานเป็นทีม คุณธรรม นำความก้าวหน้า ในโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนำชีวิต เพื่อเป็นการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมแก่ข้าราชการและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอด และเสริมสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีที่ก่อให้เกิดการพัฒนาด้านคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาล ซึ่งชมรมจริยธรรมโรงพยาบาลแม่สอด ได้นิมนต์พระอาจารย์มหานวปดล กุศรยาโน รองเจ้าคณะอำเภอแม่สอด เจ้าอาวาสวัดโพธิคูณ วัดห้วยเตย อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก เป็นวิทยากรบรรยายธรรมะในครั้งนี้ นายแพทย์สมชายมีสิริ ประธานชมรมจริยธรรมโรงพยาบาลแม่สอด กล่าวว่ากระจกเงาสามารถสะท้อนให้เห็นความสวยงามหรือขี้ริ้วของร่างกายคนเราได้ฉันใด การฟังธรรมะตามกาลก็สามารถสะท้อนให้เห็นถึงความดีงาม หรือความบกพร่องในตัวเราได้ฉันนั้น การฟังธรรมตามกาลคือการขวนขวายหาเวลาฟังธรรมะ ฟังคำสอนจากผู้ที่มีธรรมะ เพื่อยกระดับจิตใจและสติปัญญาให้สูงขึ้น โดยเมื่อฟังธรรมะแล้วก็น้อมเอาคุณธรรมเหล่านั้นมาเป็นกระจกเงาสะท้อนดูตนเองว่ามีคุณธรรมนั้นหรือไม่จะปรับปรุงคุณธรรมที่มีอยู่ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้ชมรมจริยธรรมโรงพยาบาลแม่สอดได้เห็นความสำคัญของการพัฒนาตนด้วยวิธีดังกล่าวจึงได้มีการจัดกิจกรรมบรรยายธรรมะเพื่อสร้างสุขในการปฏิบัติงานให้แก่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลแม่สอดและผู้ที่สนใจทุกท่าน ประชาชนแห่กราบไหว้สักการะเจ้าแม่ตะเคียนสบายทองสร้อยฟ้าสร้อยแก้วทั้งสามที่วัดบุญยวาสก่อนวันหวยออกค่ะ ชาวบ้านแต่ละชุมชนในเขตเทศบาลนครแม่สอดและพื้นที่ใกล้เคียง ได้เดินทางไปที่วัดบุญยวาสบ้านเหนือเขตเทศบาลนครแม่สอดอย่างต่อเนื่องทั้งกลางวันและกลางคืนทั้งนี้เพื่อกราบไหว้สักการะบูชาเจ้าแม่ตะเคียนสบายทองแม่ตะเคียนสร้อยฟ้าและแม่ตะเคียนสร้อยแก้วก่อนวันหวยออกซึ่งแม่ตะเคียนทั้งสามได้ขุดพบที่ลำห้วยแม่สอดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาและนำมาไว้ที่วัดบุญยวาสตามที่ชาวบ้านคนทรงผู้เฒ่าผู้แก่รวมทั้งปราชญ์ชาวบ้านฝันเหมือนกันว่ามีต้นตะเคียนอายุกว่า สามร้อย ปีถูกฝังไว้ใต้ลำห้วยแม่สอดและต้องการให้นำขึ้นมาไว้ที่วัดบุญยวาสแห่งนี้อีกทั้งล่าสุดมีการเล่ากันแบบปากต่อปากว่าพระอธิการสมหมายอติปัญโยเจ้าอาวาสวัดตลอดจนคณะศรัทธาวัดกรรมการวัดและชาวบ้านเหนืออีกหลายๆคนยังฝันพร้อมกันว่าต้นตะเคียนที่ขุดจากลำห้วยแม่สอดที่มีสามต้นคือต้นตะเคียนต้นแม่ใหญ่นั้นมีชื่อว่าเจ้าแม่สบายทองและต้นตะเคียนลูกสองต้นคือตะเคียนแม่สร้อยฟ้าซึ่งเป็นพี่และตะเคียนสร้อยแก้วที่เป็นน้องโดยทางพระอธิการสมหมายอติปัญโยเจ้าอาวาสวัดและคณะศรัทธาวัดชาวบ้านเหนือร่วมกันบริจาคเพื่อสร้างศาลเป็นตำหนักถวายให้กับต้นตะเคียนภายในวัดด้วยซึ่งประชาชนและนักท่องเที่ยวสามารถร่วมบริจาคได้ที่วัดบุญยวาสเขตเทศบาลนครแม่สอด ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่โรงงานผลิตตุ๊กตาในพื้นที่อำเภอแม่สอดค่ะหลังมีข่าวว่าโรงงานนี้รับผลิตตุ๊กตาลูกเทพค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากที่มีกระแสโด่งดังเรื่องตุ๊กตาลูกเทพจึงได้มีการเดินทางไปที่โรงงานผลิตตุ๊กตาส่งออกรายใหญ่ในอำเภอแม่สอดหลังจากที่มีข่าวว่าโรงงานแห่งนี้รับผลิตตุ๊กตาทุกชนิดรวมทั้งผลิตตุ๊กตาลูกเทพด้วยโดยโรงงานแห่งนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอแม่สอดและจากการลงพื้นที่ก็ไม่พบว่ามีการผลิตตุ๊กตาลูกเทพแต่อย่างใดตามที่มีข่าวลือโดยได้รับการเปิดเผยจากผู้ผลิตซึ่งเป็นนักธุรกิจชาวจีนกล่าวว่าโรงงานของเรารับผลิตตุ๊กตาตามออเดอร์จากต่างประเทศทั้งอเมริกาและยุโรปสั่งผลิตตามลิขสิทธิ์และสินค้าที่ผลิตก็ไม่มีส่งขายในประเทศไทยเป็นสินค้าส่งออกทั้งสิ้นและพบว่าตุ๊กตาทุกแบบเป็นของต่างประเทศทั้งสิ้นโดยเฉพาะตุ๊กตามิกกี้เมาส์แต่ละแบบสวยงามสีสันสดใส โดยมีแรงงานชาวเมียนมาทั้งหมดที่ช่วยกันระบายสีตุ๊กตาก็เป็นความทึ่งที่มีโรงงานผลิตตุ๊กตาส่งออกในเมืองแม่สอดที่ยังไม่มีใครรู้ เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารไม้สองชั้นโชคดีที่ควบคุมเพลิงไว้ได้ค่ะจึงไม่ลุกลามไปยังอาคารใกล้เคียงค่ะ หลังจากได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้อาคารที่พักอาศัยเป็นบ้านไม้สองชั้นเหตุเกิดบริเวณบ้านเลขที่สามถนนสายแม่สอดแม่ตาวใต้ชุมชนบัวคูณเยื้องวัดตรีรัตนารามเขตเทศบาลนครแม่สอดดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดพร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดได้สั่งการให้นำรถดับเพลิงหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจำนวนสี่คันเข้าควบคุมเพลิงไหม้ดังกล่าวในที่เกิดเหตุพบเพลิงกำลังลุกไหม้บริเวณชั้นสองเนื่องจากเป็นอาคารไม้เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ทางร้อยตำรวจเอกกู้เกียรติกุลกั้งร้อยเวรพนักงานสอบสวนพร้อมเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรแม่สอดได้ทำการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบว่าเป็นบ้านที่พักอาศัยของคนไทยแต่ให้แรงงานชาวเมียนมาคอยดูแลช่วงที่เกิดเหตุนางมะเออายุ สี่สิบเก้า ปีแรงงานชาวเมียนมากล่าวว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นบนชั้นสองและมีเปลวไฟลุกลามอย่างรวดเร็วจึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่รับทราบเพื่อประสานขอความช่วยเหลือหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเข้าควบคุมเพลิงไหม้ดังกล่าว ด้านดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดได้ฝากประชาสัมพันธ์เตือนในช่วงฤดูหนาวนี้ให้ตรวจเช็คความเรียบร้อยภายในอาคารบ้านเรือนไม่ว่าจะเป็นการจุดเทียนจุดธูปหรือการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าการเปลี่ยนวัสดุอุปกรณ์ไฟฟ้าหากหมดอายุหรือหมดสภาพการใช้งานให้เร่งทำการเปลี่ยนเพื่อเป็นการป้องกันการเกิดกระแสไฟฟ้าลัดวงจรและหากมีเหตุเพลิงไหม้สามารถติดต่อแจ้งหน่วยป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลนครแม่สอดที่ตั้งอยู่เยื้องสยามนิสสันหรือโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ ห้า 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 สาม หนึ่ง สอง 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 และ ศูนย์ ห้า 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 สาม หนึ่ง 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 เก้า หรือสายด่วน หนึ่ง หนึ่ง เก้า หรือวิทยุสื่อสารความถี่ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดห้าห้าศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ นามเรียกขานศูนย์เมืองชอด
ท่านนายกครับ
ในช่วงครับ
ไฟไหม้มันเกิดจากอะไรครับ
ในช่วงนี้นะครับก็ก็อย่างว่าครับจะเข้าฤดูร้อนแล้วแล้วก็อากาศโปร่ง แล้วก็ ได้รับแจ้งจากดับเพลิงว่า ไฟไหม้ บ้านที่ใกล้กับวัดของหลวงพ่อใหญ่ครับมาดูกัน ถ้าโดยเราว่าน่าจะ เกิดจากไฟช็อตนะฮะ ซึ่งช่วงนี้ก็เป็นเป็นบ้านไม้ด้วยนะครับก็จะมีปัญหาเหมือนกัน ทางเทศบาลเองก็ภายในไม่ถึงห้านาทีก็ถึงแล้วนะครับ โดยจัดรถของเทศบาลมาประมาณสี่คันก็ตอนนี้ ควบคุมเพลิงเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นข้อห่วงใยครับว่าในช่วง เทศกาลตรุษจีนนี้นะครับแล้วก็เข้าเข้าหนาวเข้าร้อนแล้ว ทางเทศบาลก็ได้เตรียม เจ้าที่แล้วก็เตรียมแผนงาน กับทาง โรงพัก ก็จากศูนย์ กู้ชีพกู้ภัยแล้วก็หน่วยราชการที่ข้องเพื่อมาเตรียมความพร้อม ในการ กรณีเกิดเพลิงไหม้ฉุกเฉินก็คงจะได้มาร่วมช่วยกันนะครับ ก็คงประกาศแจ้งเตือนไว้ว่ากรณีเกิดเกิดเพลิงไหม้นะครับก็ประสานงานทั้งเทศบาลก็ได้อำเภอก็ได้ หรือหน่วยกู้ภัยก็ได้ก็จะเชื่อมโยงกันตลอดเวลานะแล้วก็ถือว่าไหม้ครั้งนี้โชคดีครับไม่มีปัญหาอะไรมาก โดนไปแค่ส่วนหนึ่งก็คงไม่ไม่ตั้งหลัง ก็พอคิดว่าเป็น เป็นการตั้งใจเหตุแล้วนะครับต้องระวังในช่วง เทศกาลตรุษจีนแล้วก็ในช่วงสามสี่เดือนที่จะเข้าแรงนี่ก็ คงฝาก ทางพ่อแม่พี่น้องการใช้ฟืนเก็บฟืนเก็บไฟและการไปจุด จุดเทียนไหว้พระก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เทศบาลแม่สอดพร้อมจะเข้ามาดำเนินการโดยเร่งด่วนในกรณีเกิดเพลิงไหม้ครับ
หมอกลงจัดทัศนวิสัยในการมองเห็นน้อยเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุรถพ่วง สิบแปด ล้อชนกับรถบรรทุกพืชผลทางการเกษตรและรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายค่ะ ร้อยตำรวจเอกพิพัฒน์ฤทธิ์อ่องรักพนักงานสอบสวนพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจสถานีตำรวจภูธรพบพระจังหวัดตากรับแจ้งมีอุบัติเหตุรถชนกันหลายคันโดยเหตุเกิดที่บนถนนสายบ้านดอนเจดีบ้านวาเล่ช่วงทางขึ้นลงเนินเขาหลักกิโลเมตรที่หกหมู่สิบสองบ้านใหม่กิโลเมตรที่ห้าตำบลช่องแคบอำเภอพบพระจังหวัดตากจึงได้ประสานหน่วยกู้ชีพพายัพอำเภอพบพระเร่งทำการช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุเป็นทางลงเนินเขาลาดชันและมีอุบัติเหตุเกิดบ่อยครั้งโดยที่ทางโค้งของถนนพบรถยนต์บรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อยี่ห้อฮีโน่สีขาวหมายเลขทะเบียน แปดศูนย์หกเก้าสามหนึ่ง ตากที่บรรทุกปุ๋ยมาเต็มคันรถจอดกีดขวางอยู่กลางถนนมีนายประสบโชคสุนทรยิ้มอายุ สามสิบสี่ ปีเป็นคนขับขณะเดียวกันยังพบรถบรรทุกพืชผลทางการเกษตรถูกชนพังเสียหายและยังพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าสีแดงหมายเลขทะเบียนกไก่มม้ารอเรือแปดสองเก้าตากถูกรถบรรทุกพ่วงชนและเหยียบซ้ำพังเสียหายคาถนนโดยที่ข้างรถทั้งสองคันยังพบผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสองรายทราบชื่อนายอนุวัฒน์ทิโนอายุ สามสิบ ปีเป็นคนขับรถจักรยานยนต์และนายหม่องจออายุ สามสิบห้า ปีเป็นคนขับรถบรรทุกทางการเกษตรทั้งสองได้รับบาดเจ็บตามบริเวณลำตัว ร่างกายบอบช้ำทั้งตัว หน่วยกู้ชีพกู้ภัย จึงได้เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลอำเภอพบพระ เพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิต จากการสอบถามนายประสบโชค คนขับรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ ให้การกับตำรวจว่า ก่อนเกิดเหตุตนได้ขับรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ ที่บรรทุกปุ๋ยกว่า หนึ่งร้อย กระสอบ จากอำเภอแม่สอด เพื่อนำมาส่งให้ลูกค้าในเขตอำเภอพบพระเมื่อขับลงมาจากเนินเขา ลงผ่านช่วงทางโค้งลาดชัน ในจุดที่เกิดเหตุ ได้มีรถบรรทุกพืชผลทางการเกษตรขับอยู่ด้านหน้า โดยที่ตนเองมองไม่เห็นรถคันดังกล่าว เนื่องจากเส้นทางมีหมอกลงหนาทึบ ระยะการมองเห็นเพียง ยี่สิบ เมตร ตนเองจึงพยายามหักหลบรถคันดังกล่าว และเบรกรถแต่ไม่พ้น จนเกิดการพุ่งชนกันอย่างแรง และรถยังพุ่งข้ามเลนถนนไปชนกับรถจักรยานยนต์ อีกคันหนึ่งที่วิ่งสวนทางมาอย่างแรง จนทำให้คนขับรถทั้งสองคัน ถูกแรงชนกระเด็นตกจากรถได้รับบาดเจ็บ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ตรวจยึดรถบรรทุกพ่วง และควบคุมตัวคนขับรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ เพื่อทำการสอบสวนเพิ่มเติม และดำเนินการทางกฎหมายต่อไป รับชมภารกิจเพื่อประชาชนของเทศบาลนครแม่สอดค่ะ
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลหนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอานามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลบ้านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดหรือตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเพื่อนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกลๆเทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำธานินสุขสันต์ทั่วไป เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
หมดเวลาของการรายงานข่าวในช่วงนี้แล้วค่ะ ท่านสามารถติดตามรับชมข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ และรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ